สวัสดีจ้า มื้อนี้นะกสิมาปีนเก็บบักยมนะจ้า ต้นมันสูงเนาะปีนมาได้มันสิหักกันเลยต้องใส่บันไดไต่ขึ้นมาเนาะบักยมจ้า ต้นใจ ดกคักดกแน่พี่น้องมาบักยมแน่ ข่อยว่าข่อยสิตกบอพี่น้อง
ท่าลิแหน่แหม
อุ้ย อุ้ยอุ้ยมันคือเดียงเดิบเดียงเดิบ เฮ้ย ข่อยสิรอดบ่นี่
บันไดคุ้นๆนี่คือบันไดมาจากกรุงเทพ
บันไดมาจากกรุงเทพพุ่นเด้อนี่ บันไดก็เอามาเองเด้อพี่น้อง ข่อยพกมาเบิดตูแนวเลยพี่ กระตาข่อย
โสมอย่าเก็บโดนหลาย
โอ้ยมันสมโอ้ยต้องรีลงใส่เจ็บเจ็บเจ็บ
บ่แม่นลำไยเดะนี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ค่อยๆเก็บนะคะเดี๋ยวมันจะล่น เดี๋ยวมันสิโลนค่อยๆเก็บแม่มันโดกแห้งหลายแม่ มันย่อมสม งามคัก ดกคักดกแน่ ซ้ำนาลาคอยสิตกแล้ว โอ้ บ๊ายบายปีนอีกกันเด้อพี่น้องบ่ทันเต็มกับตาพี่ เก็บบักย่อมไปกินกรุงเทพ ต้นอยู่บ้านปลูกเอง
บ่ายแล้วก็คัดติล่ะ
บ่ขาดแค่นั้นละ